จเจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์8เพื่อละโยคะสี่พิคุทั้งหลายโยคะสี่อย่างนี้สี่อย่างเป็นอย่างไรคือกามโยคะภวะโยคะทิฏฐิโยคะอวิชชายโยคะพิขุทั้งหลายเหล่านี้แลโยคะสี่อย่างพิขุทั้งหลายพิขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์8ดเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้ เพ like oh ื่อความสิ้นไปเพื่อละโยคะสี่อย่างนี้พิกุทั้งหลายพิกุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรดน้อมไปในการสลัดย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรดน้อมไปในการสลัดย่อมเจริญสัมมาวาจาอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละย่อมเจริญสัมมาวายมะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสลัดย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธน้อมไปในการสลัภิกขุควรเจริญอริยมัรคอันประกอบด้วยองค์แปดนแลเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละโยคะสี่อย่างเหล่านี้